สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่บน IT Square เขตหลักสี่ครับ พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านมั่นคง ริมคลองเปรมประชากรครับ ในชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวและชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้น็อตก็ได้พามาดูหลายคลิปแล้ว แต่ว่าวันนี้พามาดูอีกรอบนึงถือว่ามาดูความคืบหน้าว่ามีการรื้อบ้านเก่าและสร้างบ้านมั่นคงใหม่ให้กับประชาชนมากเพียงใดแล้ว หรือว่ามีความคืบหน้าไปมากแค่ไหนแล้วครับ ตามไปดูด้วยกันเลยครับ ชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 อยู่ติดกับห้าง IT Square ครับ หรือว่าอยู่ด้านหลังห้าง IT Square เขตหลักสี่เลยครับ ส่วนชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ IT Square หรืออยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของคลองเปรมประชากร ฝั่งตรงข้ามกับ IT Square ครับ ซึ่งทั้งสองชุมชนอยู่ในแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัย ริมคลองเปรมประชากรครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด 38 ชุมชนด้วยกันครับ ในเขตพื้นที่ของเขตจตุจักรหลักสี่ดอนเมือง แล้วก็หลัก 6 ของจังหวัดปทุมธานีครับ โดยรวมทั้งหมดก็จะมีบ้านของประชาชนที่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นบ้านมั่นคงรวมทั้งหมด 6,386 ครัวเรือนครับ เราก็จะยังเห็นว่าที่ชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 และชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว จะยังมีบ้านเรือนของประชาชน ซึ่งเป็นบ้านเก่าที่ยังไม่ได้ย้ายออกนะครับ ยังมีอยู่ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องในการพูดคุยกับประชาชนที่ยังอาศัยอยู่หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะย้ายออกไปให้มีความเข้าใจในประโยชน์ของบ้านมั่นคง และก็สิทธิประโยชน์ที่ตนเองจะได้รับครับ ซึ่งก็อาจจะยากหน่อยสำหรับการทำความเข้าใจกับประชาชนในบางชุมชนนะครับ เพราะว่าเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าตนเองจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็คงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องในการดูแล และก็ให้ความเข้าใจกับประชาชนมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ ก็คาดว่าจะมีการก่อสร้างบ้านมั่นคง ริมคลองเปรมประชากรที่ชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 และชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวได้มากขึ้นกว่านี้ครับ ในภาพตอนนี้เป็นฝั่งชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ครับ หรือที่อยู่ติดกับหลังห้าง IT Square เลยครับ มีการก่อสร้างเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่ามีทั้งแบบที่เป็นชั้นเดียวและแบบ 2 ชั้นครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 33 หลังครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเห็นว่าชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 มีการก่อสร้างโครงสร้างและการทาสีหรือว่ามีการตกแต่งภายในและภายนอกค่อนข้างจะเรียบร้อยหรือว่าใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วครับ ซึ่งชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ครับ ถือว่ามีความก้าวหน้าในการก่อสร้างบ้านมั่นคงไปมากกว่า ฝั่งของชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ เนื่องจากฝั่งชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ครับ มีการรื้อบ้านเก่าของประชาชนได้ค่อนข้างมาก แล้วก็หลายหลังกว่าฝั่งชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว ดังนั้นทำให้การก่อสร้างบ้านมั่นคง มีความคืบหน้าไปมากกว่าฝั่งชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ ก็คาดว่าจะสามารถส่งมอบให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของได้ในอีกไม่นานนี้ครับ ส่วนในภาพตอนนี้จะเป็นฝั่งชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเห็นว่ามีการก่อสร้างโครงสร้างบ้านมั่นคง ที่ได้มีการรื้อถอนหรือว่ารื้อบ้านเก่าของประชาชนออกไปแล้ว และได้มีการก่อสร้างไปก่อนหน้านี้แล้ว จะเห็นว่ามีการก่อสร้างโครงสร้างต่างๆ ค่อนข้างไปเยอะแล้ว ก่อนหน้านี้ที่น็อตพามาดูในคลิปก่อนอาจจะมีแค่เสาตั้งไว้ใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้มีการก่อสร้างโครงสร้างต่างๆ ไปมากแล้วครับ ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับมีการก่อสร้างบ้านเป็นตึกแถว แล้วก็มีการก่อสร้างบ้านเป็นหลังๆ อยู่ท่ามกลางบ้านที่ยังไม่ได้รื้อออกครับ ก็มีการสร้างเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้นครับ โดยมีโครงการในการก่อสร้างเป็นแบบที่ 1 ทั้งหมด 8 คูหาด้วยกันจำนวน 12 หลังครับ และแบบที่ 2 9 คูหาจำนวน 4 หลัง แบบที่ 3 10 คูหาครับจำนวน 2 หลังด้วยกัน และแบบที่ 4 มี 6 คูหาจำนวน 3 หลังครับ โดยเจ้าของโครงการก่อสร้างบ้านมั่นคงที่ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ มีเจ้าของโครงการโดยสหกรณ์เคหสถานศิษย์หลวงปู่ขาวครับ เราก็จะเห็นว่าในชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวก็จะมีการก่อสร้างบ้านมั่นคง อยู่ท่ามกลางบ้านเก่าที่ยังไม่ได้รื้อถอนของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ที่สำคัญอย่างมากของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการทำความเข้าใจและพูดถึงประโยชน์และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ประชาชนจะได้รับหลังจากมีการก่อสร้างบ้านมั่นคงแล้วนะครับ ในแนวคิดของผมนะครับ ถ้าผมเห็นบ้านสวยๆฝั่งตรงข้ามที่ชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ใช่ไหมครับ ที่เขากำลังมีการตกแต่งและทาสีอย่างสวยงามเลย แล้วผมมองจากฝั่งตรงข้ามจากฝั่งชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวไปครับ ผมเห็นบ้านสวยๆ ผมจะยินยอมให้เจ้าหน้าที่มีการก่อสร้างบ้านมั่นคงเลยครับ เพราะว่าถือว่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่มาถึงผมแล้วก็ครอบครัวของผมครับแต่ก็ตามก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องจะเข้าไปดำเนินการทำความเข้าใจกับประชาชน อย่างจริงจังและพูดให้เห็นถึงประโยชน์ ข้อดีที่จะได้รับจากการก่อสร้างบ้านมั่นคงนะครับ เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจและเห็นถึงการก่อสร้างบ้านมั่นคงที่นำไปสู่การพัฒนาทั้งคุณภาพชีวิตของครอบครัว แล้วก็การพัฒนาประเทศในอนาคตด้วยครับ ถือว่าจะเป็นสิ่งที่มีผลประโยชน์ต่อส่วนรวม และก็ครอบครัวของประชาชนที่อยู่ในส่วนนี้ด้วยครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ